สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ขอนำเสนอข่าว ถือว่าขอร้องแอฟ ทักษอรวอนเห็นใจอย่าถามเรื่องพ่อกับน้องปีใหม่ เรียกได้ว่าเป็นการจบปัญหาคาราคาซังได้สักทีนะครับสำหรับกรณีการหย่าร้างของแอฟ ทักษอรและคุณสงกรานต์ ที่ล่าสุดนะครับทางด้านสาวแอฟได้ออกมาเปิดใจอย่างเป็นทางการปิดฉากตำนานรักหกปีไปเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดที่ผ่านมาแล้วนะครับผม อ่ะก็ ประมาณว่าจะเป็นการบอกนะว่าเออเนี่ยคุณแอฟอ่ะเขาไม่อยากให้พูดคำคำพูดแบบนี้กับน้องปีใหม่อะไรแบบนี้นะส่วนเนื้อหาตรงนี้นะครับอ่าเนื้อหาตรงนี้ ในข่าวก็จะเป็นการเล่าที่มาเนาะที่มาที่ไปเกินๆนะครับประมาณว่าเออเนี่ยสาวแอฟคบเนี่ยสาวแอฟออกมาเปิดใจได้ไม่นานก็มีกระแสข่าวกระฉ่อนว่าคุณหนุ่ม กระแสข่าวกระฉ่อนว่าสงกรานต์เนี่ยได้ควงสาวคนใหม่เที่ยวต่างประเทศอะไรแบบนี้นะแล้วก็มีประเด็นดราม่ากันไปกันมายืดเยื้อกันมา จนมาถึงประเด็นสำคัญครับอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในรายละเอียดนะเพราะถ้าเพื่อนๆอยากจะอ่านเองแบบเต็มๆนะ จนมาถึงประเด็นสำคัญนะครับนี่ฮะผมจะอ่านให้ฟังเนาะ แต่เมื่อเหตุการณ์ดราม่านั้นเริ่มยืดเยื้อและเริ่มส่งผลกระทบต่อผ้าขาวบริสุทธิ์อย่างน้องปีใหม่เตชะณรงค์ลูกสาวของคุณแม่แอฟ ทักษอรและทายาทธุรกิจหมื่นล้านสงกรานต์ เตชะณรงค์ซึ่งคุณแม่แอฟก็ออกมาปกป้องลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนเพียงคนเดียวแม่แอฟจึงฝากถ้อยคำไปถึงคนนอกที่หวังดีหรือสงสารเห็นใจน้องปีใหม่จนเข้ามาถามน้องปีใหม่ว่าคุณพ่อไปไหนทำไมไม่มาด้วยอยู่บ่อยครั้ง อ่ะก็เรื่องของเรื่องก็คือว่า น่าจะเป็นดราม่าที่ว่าวันเกิดนะเนาะ เอ่อประมาณว่ามีคนไปถามว่าเออเนี่ยคุณพ่อไปไหนทำไมไม่มาวันเกิดลูกอะไรแบบนี้เนาะอืมเนี่ยน่าสงสารเนาะ แล้วก็มาฟังกันต่อครับ ซึ่งคุณแม่แอฟนะครับได้บอกว่าขอร้องอย่าถามแบบนี้กับน้องและถ้าต้องการอะไรกับเด็ก ขออภัยครับต้องการอะไรกับเด็กอายุแค่สามขวบก่อนจะบอกว่าการตัดสินใจอย่าขาดจากคุณสงกรานต์นั้นเธอคิดดีแล้วและอยากจบความสัมพันธ์ฉันกันด้วยดียังคง ยังอยากคงความสัมพันธ์ฉันเพื่อนกับพ่อของลูกเอาไว้อยู่ อ่ะนี่ครับผมก็คือแบบว่ายังไงก็เป็นพ่อของลูกเนาะ ก็อยากจะคงความสัมพันธ์ฉันเพื่อนเอาไว้อืม ก็เขาก็บอกมาว่าฝากบอกเพื่อนๆที่หวังดีเนาะว่าเอออย่าไปถามแบบว่าพ่อไปไหนทำไมไม่มาอะไรอย่างนี้เห็นใจน้องเขาอืมแล้วประมาณว่าน้องเขาเด็กสามขวบอยู่เลยอะไรอย่างนี้เนาะ อืมก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะอืมเอาละครับเพื่อนๆและตอนนี้ ก็ หมดเวลาลงแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์นี้ฮะ สยามนิวและข้อมูลพวกนี้ก็อยู่ในรายละเอียดเนาะครับเนาะ เอฟ ห้า ให้ดูซะหน่อยและถ้าเพื่อนๆอยากจะดูอยากจะศึกอยากจะดูเองอยากจะอ่านเองนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเช่นกันนะครับผมวันนี้ก็ต้องหมดเวลาลงแล้วและยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้นั้นสวัสดีครับ